ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการที่จะขาย อีกหนึ่งแปลงนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับสองใบนะครับ โฉนดสองใบนะครับใบละสิบสามไร่สามงานเก้าสิบสองตารางวา นะครับติดถนนคอนกรีตสองด้านเลยนะครับ นะครับติดถนนคอนกรีตสองด้าน รวมๆแล้วนะครับติดถนนคอนกรีตประมาณสัก อ่าห้าร้อยเมตรนะครับประมาณสักห้าร้อยเมตรน่าจะได้นะครับ อ่าถ้าออกไปด้านตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือของบัตรเนี่ยนะครับตรงนี้ออกไป ออกไปถนนลาดยางนะครับ ออกไปถนนลาดยางประมาณ หนึ่งกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับก็คือออกไป อ่าตามถนนคอนกรีตออกไปแล้วก็ไปถนนลาดยางนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลกับห้าร้อยเมตร ออกไปสถานีรถไฟหนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับออกไปสถานีรถไฟโคกมะกอก นะครับ ออกไปตรงนี้นะครับ ถ้าไปตรงนี้นะครับก็จะมีทาง อยู่ตรงมุมแปลงของเรานะครับที่จะขายนะครับ ก็จะเลี้ยวออกไปก็ แต่จะเป็น อ่าออกไปตรงนั้นจะเป็นถนนลูกรังครับประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรนะครับ ที่ดินที่จะขายนะครับที่ต้องการจะขายนั้นอยู่ด้านขวามือนะครับ มีข้อดีและข้อเสียนะครับก็ ข้อดีก็คือติดถนนคอนกรีตนะครับประมาณห้าร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือบัตรประมาณนะครับ ข้อเสียก็จะมีสระน้ำอยู่ลูกหนึ่งนะครับเนื้อที่ประมาณสัก ร่วมๆสามไร่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ หลักเขตนะครับเดี๋ยวบัตรจะให้ชมหลักเขตนี่เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถแล้วลงไปชมด้านล่างด้านฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับหลักเขต อ่าตั้งแต่เสาไม้เสาไม้ต้นนี้นะครับเนี่ยที่ล้มอยู่เนี่ยนะครับตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ และก็ยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไป อ่าติดกับเพื่อนบ้านนู้นเลยครับที่เขาทำรั้วไว้นะครับ จากตรงนี้ยาวไปนู่นก็ประมาณสองร้อยเมตร นะครับยาวไปสองร้อยเมตรเลยนู่นนะครับ ยาวไปสองร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาลงไปชม ด้านล่างฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวบัตร ถ่ายมุมด้านฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงด้วยนะครับรูปแปลงจำลองขึ้นมานะครับ นี่นะครับตั้งแต่ตรงเสาปูนตรงเนี้ยอ่าตั้งแต่เสาตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ยาวตามถนน คอนกรีตเส้นนี้มีไฟฟ้า น้ำประปาเรียบร้อยนะครับตรงนี้ นะครับ ข้อดีก็คือติดถนนคอนกรีตนะครับยาวมีไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยนะครับ ข้อเสียก็คือที่จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก อ่า เป็นที่นาดอนนะฮะนาดอนก็คือนี่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วมีข้อเสียคือมีสระอยู่ประมาณสักสามไร่อยู่ลูกหนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับคือเป็นสระไม่ลึกนะครับเป็นสระอ่าไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ทำโคกหนองนาก็จะเหมาะเลยนะครับก็อาจจะเอาแมคโครมาขุดให้มันลึกลงไปอีก นะครับแล้วก็เอาดินมาถม มาถมช่วงนี้นะครับ ที่ดินจะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณสัก อ่า แปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซน นะครับจะจะต่ำกว่าถนนเป็นบางช่วงนะครับบางช่วงก็จะสูง นี่นะครับก็จะตามถนนปูนเส้นนี้ไปเลยนะครับถนนคอนกรีต นะครับ ตามถนนคอนกรีต นะครับ มีเพื่อนบ้าน เป็นบ้านหลังค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนี่ยมีเพื่อนบ้าน ติดกับเราตลอดเลยนะครับ ที่ก็จะไปตามมุมทางอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ออกไปสถานีรถไฟได้นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับออกไป ผ่านโรงงานตรงนี้ไปก็จะไป สถานีรถไฟนะครับจากตรงนี้ไปสถานีรถไฟหนึ่งกิโลนะครับ คือเข้าออกได้หลายทางนะครับ นี่นะครับที่ดินที่ต้องการจะขายก็คืออยู่อยู่ด้านขวามือตรงเนี้ย นี่นะครับสภาพ ที่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไป ไปลงตรงนู้นนะครับ ก็จะมีต้นไม้เนี่ยนะครับเขาเรียกต้น อันนี้ต้นกฐินนรงค์นะครับเป็นสวนกฐินนรงค์อยู่ประมาณสัก สามไร่นะครับ แล้วก็จะเป็นที่เปล่าเป็นที่ดอนนะฮะเป็นที่นาดอน บางช่วงก็ต่ำกว่าถนนนะครับประมาณสัก หนึ่งเมตรนะครับบางช่วงก็จะต่ำกว่าถนนสัก ห้าสิบเซน สามสิบเซนแล้วแต่นะครับแล้วแต่เป็นบางช่วง นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพา ขี่รถไปนะครับไปดูมุมฝั่งนู้นแล้วก็จะพาชมด้านล่าง นะครับ เดี๋ยวชมด้านล่าง นะครับ ไฟฟ้ามีแล้วน้ำประปามีแล้วนะครับตรงนี้ นะครับมีข้อเสียก็คือจะต่ำกว่าถนนแล้วก็มีสระหนึ่งลูกนั่นแหละฮะ ข้อดีก็คือ ติดถนนยาวเลยนะครับยาวประมาณ ห้าร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับ ห้าร้อย หกร้อยเมตรเลยนะครับ นี่นะครับก็ยังอยู่ในที่ที่ต้องการจะขายนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถตรงนี้เลยดีกว่านะครับ มุมแปลงก็จะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับตรงต้นไม้นู่นนะครับเดี๋ยวลงไปชมด้านล่างก็จะเข้าใจนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างแล้วนะครับก็ บัตรมาอยู่มุม บัตรขี่รถมานะครับขี่รถมาด้านฝั่งหัวริมนู้นนะครับก็โค้งมาตามถนนเส้นนี้ นะครับหลักเขตฝั่งนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับ มีเสาปูนชัดเจนนะครับมีหลักเขตนะครับ หลักเขตตรงนี้เลยนะครับติดถนน นะครับ คุณคุณท่านใดพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มองหาที่นะครับยี่สิบกว่าไร่เนี่ยนะครับก็ หรือชวนเพื่อนชวนพี่มาซื้อชวนน้องมาซื้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวรูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับรูปแปลงจะเป็นแบบ แบบนี้เลยนะครับเนี่ย ใบละสิบสามไร่ สามงานเก้าสิบสองตารางวานะครับถ้ารวมกันสองโฉนดก็จะได้สี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับแล้วก็รวมกันแล้วจะได้ยี่สิบเจ็ดไร่สามงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับ รูปแปลงที่บัตรวงสีเหลืองๆไว้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นรูปทางนะครับที่สีส้มๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นทางรถไฟนะครับที่สีชมพูนะครับสีชมพูเป็นทางรถไฟ นะครับบัตรถ่ายครั้งแรกอยู่ริมอ่าริมซ้ายสุดนะครับแล้วก็ขี่มาตอนเนี้ย ตอนเนี้ยนะครับบัตรเอ่อ บัตรยืนอยู่ตรงปลายนิ้วโป้งบัตรเนี่ยนะครับหลักหมุดตรงปลายนิ้วโป้งนี้เลยนะครับ ก็คือตั้งแต่เสาปูน ต้นนี้นะครับนี่เลยนะครับที่ติดถนนเสาปูนต้นนี้ก็คือ แล้วก็ยาวตามที่บัตรขี่รถมานะครับ ตั้งแต่เสาปูนตรงเนี้ยแล้วก็ตัดตรง ตัดตรงลงไปนู่นเลยนะครับตัดตรงเป็นสี่เหลี่ยม นะครับก็จะเลยทิวสระน้ำที่มองเห็นนะครับ นะครับ ทาง คุณพี่เจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ ที่โซนนี้ ที่ดินนะครับตั้งอยู่บ้านโคกมะกอกนะครับ อ่าแล้วก็ห่างสถานีรถไฟโคกมะกอกหนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ อ่า ตั้งอยู่บ้านโคกมะกอกนะครับ บ้านโคกมะกอก ตำบลเนินห้อมนะครับตำบลเนินห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่เขตอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ มีเพื่อนบ้านนะครับล้อมรอบเลยทีเดียวนะครับก็ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบตรงนี้ ติดกับของเราเนี่ยนะครับเป็นเป็นที่จัดสรรนะครับเขาทำล็อกละหนึ่งไร่หนึ่งไร่นะครับ ติดกับของเรานะครับ จัดสรรเป็นล็อกละหนึ่งไร่หนึ่งไร่ยาวไปนู่นนะครับตั้งแต่เนี่ยเขาก็มาซื้อกันหมดแล้วนะครับไร่ละสี่ห้าแสนบาท นะครับ อันนี้ราคาเจ้าของนะครับยกแปลงเนี่ย ทางเจ้าของตั้งไว้ไร่ละสองแสนหกหมื่นบาท นะครับราคานี้ ทางคุณพี่เจ้าของว่ายังลดหย่อนได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องให้คุณพี่ คุณพี่นะครับเพื่อนๆหรือคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ลักษณะนี้ก็ลองมาชมพื้นที่จริงแล้วก็มาต่อกับทางคุณพี่เจ้าของโดยตรงนะครับ หลักเขตฝั่งนี้ก็จะมีการ เขาสอบเขตแบ่งแยกนะครับก็จะมีหลักหลักปูนเป็นจุดเป็นจุดอยู่แล้วนะครับฝั่งนี้ก็คือติดหลักปูนของเขา ยาวไปจนเลยอ่าจะมีงัวอยู่นะครับเลยงัวไปนู่นเลยนะครับ ติดกับที่ที่เขากำลังถมทำบ้านนะครับตรงนั้นเขามาซื้อไว้นะครับ ก็ถมที่จะทำบ้านมุมแปลงของเราก็ไปสุด กับมุมแปลงฝั่งนู้นเลยนะครับแล้วก็ตัดออกไปหาถนนปูนฝั่งนู้น นะครับ ยาวตามถนนปูนนะครับประมาณสัก อ่ารวมๆห้าร้อยเมตรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะติดถนนปูน อ่า สองด้านนะครับด้านทิศตะวันออกกับด้านทิศเหนือนะครับ นะครับนี่เลย ด้านทิศตะวันออกกับด้านทิศเหนือ นะครับจะติดถนนปูนเส้นนี้ ข้อดีก็คือติดถนนปูนนะครับมีไฟฟ้าน้ำประปาให้เราเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ ต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณสัก แปดสิบเซนมั่งหนึ่งเมตรมั่งแล้วแต่นะครับเนี่ยที่บัตรไปเอารถมาจอดเนี่ยนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับไปถึงตรงที่บัตรถ่ายครั้งแรกแล้วก็โค้งออกไปนู่นนะครับ นะครับยาวตามถนน ถ้าตีตรงๆแล้วก็ประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรได้เลยทีเดียว นะครับ เป็นที่นาดอนนะครับนา เป็นที่นาดอนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะครับที่มองเห็นโล่งๆนี้เลย นี่เลยนะครับ ขอบเขตด้านนั้นก็ตัดตรงตามทิวดินที่ถมไว้นะครับแล้วก็มีหลักปูนเป็นจุดเป็นจุด แล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับไปถึง แนวรั้วนะครับแนวรั้วที่ก็ทำไว้สุดแค่แนวรั้วนะครับ เพราะว่าเลยฝั่งของเราไปก็จะเป็นเขาจะหว่านข้าวทำนานะครับแต่ตรงแปลงของเราที่ต้องการจะขาย ไม่ได้หว่านข้าวนะครับเป็นทุ่งหญ้าลักษณะเนี้ยนะครับ นะครับให้งัวมากินหญ้าอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ คุณคุณท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มองหาที่ ปลูกผลไม้นะครับเนี่ยตรงนี้เหมาะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่าง ตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับห้างโรบินสันปราจีนบุรี โลตัสบิ๊กซีสำนักงานต่างๆนะครับจากตรงเนี้ย ไปที่ สำนักงานไปที่ ตัวเมืองปราจีนบุรี เพียงแค่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ห่างสถานีรถไฟ โคกมะกอกหนึ่งกิโลนะครับ ห่างสถานีรถไฟโคกมะกอกหนึ่งกิโล นะครับ ห่างถนน เส้นสามสามนะครับถนนตัดใหม่นะฮะ ถนนตัดใหม่ที่ตัดจากอำเภอปากพีนครนายก นะครับมาที่มาสิ้นสุดที่ อำเภอประจันตคามนะครับ ห่างถนนเส้นนั้นอยู่ จากที่ดินตรงนี้ออกไปถนนเส้นนั้นห้ากิโลนะครับถนนเส้นสามสามนะครับ ถนนสุวรรณศรนะครับห่างแค่ห้ากิโลเท่านั้น นะครับหน้าแล้งก็สามารถที่จะมาปรับถมตกแต่งได้เลยนะครับ แต่ช่วงฝนก็ เนี่ยนะครับหน้าหน้าฝนเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำนะครับ ก็ยังไม่มีน้ำเลยนะครับเนี่ยหน้าฝนขนาดฝนตก จังหวัดปราจีนเนี่ยนะครับฝนตกชุมมากเลยนะครับ ตกทุกวันนะครับตกเฉพาะช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้าก็จะมีแดด สีทองเสือ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ช่วงบ่ายก็จะมีครึ้มฝนนะครับเฉพาะหน้าฝนนะครับหน้าแล้งก็ ก็ไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราต้องการที่ อ่าที่เขาเรียก ทำเป็นโคกหนองนานะครับ หรือว่าต้องการทำเป็นสวนผลไม้นะครับเราก็ สามารถที่จะมาขุดนะครับขุดให้มันลึกลงไปอีกนะครับ นะครับขุดให้ลึกลงไปอีกแล้วก็เก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดปีนะครับตรงนี้เราก็มายกล่อง อ่าปลูก ผลไม้อะไรก็ได้นะครับหรือจะมา ทำเป็นโครงการจัดสรรนะครับจัดสรรให้คนที่เขามีทุนทรัพย์น้อยๆได้อยู่อาศัยก็ได้นะครับ ราคาไร่ละ สองแสนหกหมื่น บาทราคานี้ ต่อรองกับคุณพี่ได้โดยตรงนะครับต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรง นะครับ นี่นะครับเนี่ย ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คุณพี่ก็ฝากมานะครับให้มา ช่วยรีวิวนะครับมาช่วย ราคานี้ยังลดหย่อนได้นะครับไร่ละ สองแสนหกหมื่น บาท นะครับเป็น บรรยากาศดีนะครับ นี่นะครับอ่าตรงนี้เขาก็มา จัดสรรขายนะครับมุมที่ของเราก็คือสุดกับมุมของเขา นะครับสุดมุมของเขาแล้วก็ตัดตรงมาเลยนะครับ ตัดตรงออกไปที่ถนนถนนปูนที่บัตรลงเดินลงมาเมื่อกี้นะครับ ตัดตรงไปเลย แล้วก็ติดถนนปูนมาตลอดนะครับ แล้วอีกด้านเนี้ยนะครับอ่า ก็จากตำแหน่งเดิมนะครับจากมุมมุมริมสระน้ำฝั่งนั้นนะครับ เลยสระน้ำไปประมาณสักสองสามวาเนี่ยนะครับ จากมุมที่เห็นรั้วหนามนะฮะ แล้วก็ตัดตรงสี่เหลี่ยมมาเลยครับตัดตรงมา ตามริวทิวทิวสระนะครับ ไปติดถนนปูนตรงนู้นเลยนะครับที่บัตรถ่ายครั้งแรก นะครับก็คือเวิร์กเนี้ยทั้งหมดนะครับที่ต้องการจะขายเนื้อที่ยี่สิบเจ็ดไร่ สามงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับ ราคาไร่ละ สองแสนหกหมื่น บาทราคานี้ยัง ทางคุณพี่เจ้าของแจ้งไว้ว่าลดหย่อนได้ต่อรองได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุณคุณท่านใดพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มองหาที่ อาจจะทำสวนทำอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้เราอาจจะมา ขุดสระนะครับแล้วก็เอาดินมาถม นะครับทำเป็นจัดสรรหรือว่าทำเป็นโครงการบ้านอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้หรือจะทำเป็นสวน ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรจะรีบสรุปเลยนะครับเพราะว่า แล้วก็จะแจ้งเส้นทางไปด้วยนะครับเพราะว่าจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เข้าไปในตัว เมืองปราจีนบุรีเนี่ยนะครับสิบเอ็ดกิโลเท่านั้นนะฮะแล้วก็ จากที่ดินตรงนี้ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลเท่านั้น นะครับสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสิบโล ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับ ชลบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโล นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับ ฉะเชิงเทราแปดริ้ว ระยะทางแปดสิบสองกิโลเท่านั้น ตรงนี้ก็มาทำเป็น ที่นั่งเล่นพักอาศัยได้นะครับตรงนี้ นะครับถ้าคุณคุณท่านใด มาซื้อก็ ราคาก็คุยกับทางคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ ก็ตามที่บัตรแจ้งไปนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือที่ต่ำกว่าถนน นะครับนิดนึงแล้วก็มีสระน้ำ นะครับคุณคุณท่านใดที่ไม่ชอบสระน้ำก็ อ่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับ แต่คุณคุณท่านใดที่ อ่าต้องการที่มีสระมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือติดถนน อ่าประปาก็มีไฟฟ้าก็มีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดถนนกว้างเลยทีเดียวนะครับ มีข้อเสียก็คือที่ต่ำแล้วก็มีสระน้ำนะครับ อ่าข้อดีก็คือติดถนนแล้วก็มี ระบบสาธารณูปโภคประโภคนะครับอ่าก็ ก็จะสะดวกนะครับใกล้ตัวเมืองด้วยใกล้สถานีรถไฟ นะครับ ใกล้ที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ ก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางไป ตลาดสระแก้วอรัญนะครับตลาดโรงเกลือนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดกิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาจากนครราชสีมา นะครับนครราชสีมานั้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่กิโลนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่บ้านโคกมะกอกนะครับ ตำบลเนินห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับก็ลอง อชมไปนะครับเพลิดเพลินนะครับ ชมเพลิดเพลินสนใจรายละเอียดนะครับก็ โทรหาบัตรก็ได้นะครับ โทรติดต่อเข้ามาเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกหรืออีกเบอร์หนึ่งก็ อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ เก้า แปดนะครับหนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง หก แปดนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง หก แปดนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านพี่ๆเพื่อนๆ มาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็สนใจชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับบัตรก็จะส่ง ทางไลน์ให้นะครับส่งรูปโฉนดทางไลน์นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็จะส่งให้ทางไลน์นะครับหรือว่า เรื่องราคานะครับ ราคาโซนนี้ถือว่าต่ำนะครับแปลงนี้เพราะว่ารอบข้าง ออยู่ใกล้ตัวเมืองขนาดนี้นะครับสิบกว่ากิโลเนี่ย ส่วนมาก ที่ดินที่ขึ้นอำเภอเมืองแล้วเนี่ยมีแต่ไร่ละสี่ห้าแสนนะครับ ยิ่งติดถนนปูน หน้ากว้างประมาณสี่ห้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยนะครับราคานี้ค่อนข้างจะหายากนะครับในโซนตัวเมืองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้สำเร็จนะครับขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้สมปรารถนาด้วยกันทุกท่านนะครับ ช่วงนี้โควิดก็หนักนะครับก็ค่อนข้างจะหนักก็ ให้คุณคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับรักษาสุขภาพตัวเองรักษา เพื่อนนะครับรักษาน้ำใจเพื่อนๆ นะครับไว้ก็จะเป็น สิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ คนที่ จิตใจซื่อนะครับจิตใจตรง นะครับไม่ไปเบียดเบียนใครก็ อันนี้ก็เป็นบุญอันประเสริฐแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ แปลงนี้นะครับค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีโลนบินไม่ได้ไม่ได้สรุปอะไรนะครับก็ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ